เคยเห็นการปลูกข้าวบนน้ำไหม กลุ่มนักศึกษาด้านการเกษตรของจีน ร่วมกับชาวนา ได้ทดลองทำวิจัยการปลูกข้าวบนน้ำขึ้น หลังสังเกตว่าปลาที่เลี้ยงไว้มักตายลงจากภาวะขาดออกซิเจน พวกเขาจึงได้ร่วมกับชาวนา ทดลองปลูกข้าวบนแผ่นพลาสติกลอยน้ำได้ในบ่อเลี้ยงปลา ผลปรากฏว่าให้ผลเป็นที่น่าพอใจ สิ่งที่ปลาขับถ่ายออกมากลายเป็นปุ๋ยให้กับข้าว ส่งผลให้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นกว่า 45%ได้ข้าวปริมาณกว่า 750 กิโลกรัมต่อพื้นที่เพาะปลูก 1 เฮกตาร์ ต้นข้าวช่วยดูดของเสียที่ปลาขับถ่ายออกมา ทำให้คุณภาพน้ำดีขึ้นอย่างมาก ระดับออกซิเจนในน้ำเพิ่มสูงขึ้น เพราะสารอินทรีย์ที่เน่าเปื่อยได้ในน้ำมีจำนวนลดน้อยลง ทำให้ปลาเพิ่มโอกาสในการอยู่รอดมากขึ้น นอกจากนี้เกษตรกรยังไม่ต้องสิ้นเปลืองกับปุ๋ยเคมี ที่ในท้ายที่สุดจะตกค้างอยู่ในดินอีกด้วย การทดลองครั้งนี้ประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ เพราะเกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นทั้งจากข้าวที่ปลูกและจากปลาที่เลี้ยงไว้ โดยใช้เงินลงทุนที่ต่ำลง ในขณะที่กระบวนการที่ใช้ก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม